มารู้จักพื้นเพของปลาหมอสีก่อนว่ามีแหล่งกำเนิดมาจากที่ใด ผลการสำรวจพบปลาในวงชิลิดี้มีประมาณ หนึ่งพัน ชนิด ปลาหมอสีเป็นปลาสวยงามประเภทหนึ่งในวงชิลิดี้หรือปลาชิกลิด ซึ่งมีถิ่นกำเนิดและแพร่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคในเขตร้อนของโลก ได้แก่ ทวีปแอฟริกา ทวีปอเมริกาใต้ เนื่องจากอาณาเขตการแพร่กระจายของปลาวงนี้มีภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ส่งผลให้ปลามีความหลากหลาย ทั้งชนิดและสายพันธุ์ รวมทั้งรูปร่าง การดำรงชีวิตแตกต่างกัน ปลาหมอสีสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้เป็นอย่างดี ปลาหมอสีทะเลสาบมาลาวี ทะเลสาบมาลาวีมีขนาดใหญ่ อันดับเก้าของโลก ลูกปลาชิกลิดส่วนใหญ่ผสมพันธุ์วางไข่ในฤดูหนาวช่วงเดือนสิงหาคม ถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งทะเลจะเงียบสงบและน้ำใส สำหรับทะเลสาบมาลาวี เป็นทะเลน้ำจืดที่น้ำมีความโปร่งใสติดอันดับของโลก ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ปลาชิกลิดปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่เป็นหินผา และไม่มีการอพยพย้ายถิ่นที่อยู่ มักเรียกชื่อปลาตามท้องถิ่นที่ปลาอาศัยอยู่ แต่เนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน จึงส่งผลให้แพทเทิร์นสีแตกต่างกันไปด้วย ฉะนั้นเมื่อต้องการเพาะพันธุ์ปลาชนิดใด จึงต้องใช้พ่อแม่พันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดเดียวกัน ลูกปลาที่มีรูปร่างลักษณะและสีสันเหมือนพ่อแม่ทุกประการ ถ้าปลาชนิดนั้นอาศัยอยู่ในทะเลสาบมาลาวีก็เรียกว่า ปลาหมอสีมาลาวี ปัจจุบันพบประมาณ ห้าร้อย ชนิด แบ่งออกได้เป็นมาลาวีเหลือง มาลาวีสีน้ำเงินคอแดง มาลาวีห้าสี และปลาหมอมาลาวีน้ำเงิน
จริงๆแล้วปลาหมอสีเนี่ยมีอยู่ไม่กี่โทนสีนะฮะก็จะมีโทนส้ม ที่เขาเรียกว่าแดงเหลือง น้ำเงิน ขาว แต่สายพันธุ์เนี่ยสมมุติว่าเขาเรียกมาลาวีแดงบ้านเราเรียกมาลาวีแดงก็จะเป็นโทนแดงมีเหลือบลายหางสีแดง มาลาวีน้ำเงินก็จะเป็นโทนน้ำเงินมีเหลือบลายหางน้ำเงินอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปก็จะบางทีบางตัวก็จะหน้าสีแดงตัวท้องน้ำเงินหางส้ม แต่จริงๆจะมีอยู่สามสีเนี่ยฮะวนกันไปวนกันมา ทำให้สายพันธุ์มันมากขึ้น บางตัวก็จะมีลายเหมือนเมฆเรียกปลาหมอวีนัสปลาหมอลายเมฆอะไรครับ ก็มีเยอะฮะมาลาวีบ้านเราปัจจุบันก็ไม่น่าต่ำกว่าห้าสิบอย่าง
ปลาหมอสีมาลาวีจุดเด่นที่แตกต่างจากปลาหมอสีทั่วไปก็คือ เมื่อตัวเมียวางไข่แล้ว ตัวผู้ฉีดน้ำเชื้อผสมในไข่ ตัวเมียจะอมไข่ไว้ในปากประมาณ สองถึงสาม วัน ไข่ก็จะออกมาเป็นตัว แล้วตัวเมียก็จะอ้าปากปล่อยลูกออกมา ปลาหมอสีมาลาวีเป็นปลาที่ดูความงามด้านข้าง นิยมเลี้ยงในตู้ปลา โดยจัดองค์ประกอบความงามเลียนแบบจากธรรมชาติ สามารถเลี้ยงเป็นฝูงได้ หากเลี้ยงเป็นจำนวนมากจะมีความหลากสี ทำให้มีสีสันสวยงามสะดุดตา เพิ่มสีสันให้กับบ้านให้สวยงามสดชื่นมากขึ้น หากคิดจะเลี้ยงปลาสวยงามแล้วก็ ขอแนะนำให้เลี้ยงปลาหมอสีมาลาวี เพราะราคาไม่แพงและเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ